รวมถึงกรณีที่ออกหมายจับพลเรือนเพิ่มอีก5 คน 2 ใน 5 ก็เป็นในเก่งซึ่งเมื่อวานนี้ ตำรวจก็เอาตัวมาสอบเพิ่มก่อนจะแจ้งข้อหาในที่สุดหลังจากศาลได้หมายจับเนี่ยน้องไบร์ท เมื่อวานนี้ตอนที่มา บางช่วงบางตอนนี่เปลี่ยนหน้าวันก่อนใส่สีน้ำเงินร้องไห้เมื่อวานนี้มาร้องไห้อีก
ค่ะ
บอกว่าอย่างไงน้องไบร์ทถูกกดอะไรวันนั้นมันอัดอั้นเหรอ
ใช่ค่ะวันแรกเขาบอกแบบนั้นแต่พอวันที่2เนี่ยค่ะนักข่าวพยายามไปรุมถามตรงหน้าลิฟต์
นี่คือนายเก่ง
เขาไม่ตอบนะคะแต่ว่าร้องไห้ตลอดเวลาค่ะ
เก่งครับอยากพูดอะไรไหม เราโดนบังคับไหม เก่งโดนบังคับไหมลูก เก่ง
เก่ง
เก่งอยากพูดอะไรหน่อยไหมครับ
เรามีอะไรอึดอัดใจไหมคะ
อึดอัดใจไหม
ขออนุญาตครับ เก่งอยากพูดอะไรนิดนึงก่อนไหมคือตกลงแล้วอ่ะเราถูกบังคับอะไรหรือเปล่าครับถูกบังคับอะไรไหมครับเก่ง มีอะไรอยากพูดไหมอ่ะ
เก่งถูกบังคับให้นำไปทิ้งหรือทำด้วยตัวเองครับ
กำนันนกเป็นคนสั่งให้เอาปืนไปฝังดินหรือเปล่า
เก่งครับมีใครสั่งเราไหมลูก
เรามีเจตนาจะฝังเอาปืนไปฝังดินปะคะ ไม่มีใช่ไหม เราเครียดไหมตอนนี้เห็นร้องไห้ตลอดเลยเครียดใช่ไหมคะ
ตกใจใช่ไหมครับหลังเกิดเหตุ
ไม่มีเจตนาใช่ไหมคะเก่ง
ก็มีพยักหน้ายอมรับเล็กน้อยว่าเครียดนะคะ
ขณะที่ในโบ๊ทท่านผู้ชม ในโบ๊ท ซึ่งเป็นพนักงานราชการของเรือนจำกลางราชบุรี แต่ว่า ไปอยู่ในที่เกิดเหตุ และเป็นคนเอาไอ้เซิร์ฟเวอร์วงจรปิดไปทิ้งน้ำ2
เซิร์ฟเวอร์
จุดเนี่ยท่านผู้ชม ก่อนจะว่าเรื่องในโบ๊ทคนนี้ต้องขออนุญาตที่จะแก้ไขและขออภัยในความผิดพลาดเมื่อวานเนี่ยน้องไบรท์ ประเด็นที่ท่านผู้ชมเห็น ชายในเสื้อสีน้ำเงิน เป็นน้องนุ่งคนหนึ่งเขาไม่ได้เกี่ยวข้อง บอกอย่างนี้ก็แล้วกันไม่เกี่ยวข้อง คนที่เกี่ยวข้องก็คือในโบ๊ท
ก็คือคนซ้ายมือสุดนะคะ
เมื่อวานที่ได้เห็นภาพไปที่ใส่เสียเงินไม่ได้เกี่ยวข้อง ขออนุญาตและขออภัยจริงๆโบ๊ทนี่แหละเมื่อวานนี้เป็นยังไงน้องไบรท์ เมื่อวานนี้ก็ปรากฏว่านักข่าวได้คุยกับพ่อของนายโบ๊ทซึ่งบอกว่าคืนก่อนลูกชายถูกสอบปากคำทั้งคืน หลังยอมรับว่าเป็นคนทิ้งเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดลงน้ำและพาตำรวจไปชี้จุด และตำรวจก็ปล่อยตัวกลับมา ได้บอกกับลูกชายว่าถ้าผิดก็ยอมรับไปให้พูดความจริงตรงไปตรงมากับตำรวจ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ผิดก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ ก็ไม่รู้นะว่ามีใครสั่งลูกให้ทำลายหลักฐานหรือเปล่า ขณะเดียวกัน ความสัมพันธ์กับกำนันนกพ่อของนายโบ๊ทว่ายังไง
บอกว่าโบ๊ทสนิทกับบ้านของกำนันนกเพราะว่าเป็นลูกบ้านแล้วก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ชวนกันไปกินข้าวที่บ้านกำนันนกเดือนละครั้งเรื่องกล้องวงจรปิดเรื่องอะไรโบ๊ทก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังนะคะฟังเสียงคุณพ่อกันดูค่ะ
เราก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องครับ
เขาถูกสั่งหรือว่าเขายังไงอะคะที่เขาไปทิ้งเซิร์ฟเวอร์ตรงจุดนั้น
ไม่ โอ้ไม่ทราบตรงนี้ผมไม่ทราบไม่เครียดครับผมไม่เครียดก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายไปถ้าผิดก็ต้องให้ลงโทษครับ
ส่วนหนึ่งที่เราไม่ได้เครียดมากเพราะว่าเราเชื่อว่าลูกเราบริสุทธิ์ใจใช่ไหม
ไม่ ได้ ครับครับใช่ครับ
เขาไปที่บ้านกำนันนกบ่อยไหมเขารู้จักกันไหมคะ
ก็นานๆไปครั้งครับบางทีเดือนหนึ่งก็จะเรียกกินข้าวกินอะไรเงี้ยผมก็ไปทานข้าวเขาด้วยก็บ้านอยู่ใกล้ๆครับ
แล้วพูดถึงว่าปกติแล้วก็มีตำรวจไปกินบ่อย
โอ้ตำรวจบ่อยครับแต่บ่อยบ่อย
อย่างเรื่องงานกับส่งผลกระทบอะไรยังไงกับตัวโบ๊ทไหมเขา
ก็ตาม
เขาสั่งพักกันแล้ว ไม่เป็นไรครับถ้าเราบริสุทธิ์ก็ไปทำได้ครับคือผมบอกว่ามีอะไรก็พูดต่อ พนักงานทำงานสอบสวนให้ตรงไปตรงมาว่าไปตามผิดก็คือผิดถูกก็ถูกครับคือผมเองก็เราก็ทำงานประเภทนี้เรารู้ผิดก็ต้องลงโทษ
เอาง่ายๆเราก็ไม่ได้เข้าข้างลูกชายเนาะผิดก็ว่าไปตามผิด
ไม่เข้าครับเป็น
ผิดกันก็ว่าไปตามผิดเนาะถ้าถูกก็อยากทวงคืนยุติธรรมให้ลูกชายด้วย
ครับครับ ครับถ้าถูกก็ขอความเป็นธรรมให้ลูกด้วย
ท่านผู้ชม คือกรมราชทัณฑ์ ท่านรองอธิบดีสิทธิ์สุธีวงศ์ได้แจ้งแล้วนะครับว่าเลิกจ้างทันทีน้องไบร์ท
ค่ะมีคำสั่ง
นอกจากการตั้งสอบด้วยใช่ไหม
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงและให้ออกจากราชการไว้ก่อนรวมไปถึงยกเลิกสัญญาจ้างนะคะ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม
ส่วนคดีอาญาก็ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ตำรวจเขาทำละเอียด